แอบถ่าย ลูกชิ้นที่น่ากินมากเลยค่ะ
เออ อร่อยอย่างนี้นะครับ ไส้อั่วนะครับไส้อั่วห้าบาท
ทำได้ค่ะ
อ่าหมูย่างนะครับหมูย่างอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลย
มาเร็ว
ครับก็จืด สิบบาทสิบบาทลูกชิ้นเนื้อก็สิบบาทน้ำจิ้มทำเอง
เดี๋ยวรอดนี้นะคะ เป็นโฆษณาเดี๋ยวรอดไปของ
อันนี้จะไปลงเลยนะคะ
เดี๋ยวรอดมาเป็นพักๆค่ะระยะอร่อยเราก็มาขายอ่ะ
มานี่มานี่เขาพูดข้างหลังนี่เขาไม่ได้ยิน มานี่มานี่
สาวๆเป็นตัวหน่อย
ของดีๆของ
เองพูดพูดใส่
อ่า
ได้ยัง
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดนัดแห่งความอร่อยค่ะตลาดลูกแกนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ อันนี้ก็คือลูกชิ้นร้านลูกชิ้นนะคะสูตรอักโอจื้อค่ะคืออร่อยไม้ละสิบบาทค่ะลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูไส้กรอกข้าวไส้กรอกอีกทุกอย่างมีหมดเลยค่ะ
ต้องมาหลัง
อ่า
จับดัง
อ่า หลังลงเจค่ะอร่อยมากมากค่ะนี่ค่ะที่ร้านแนะนำค่ะตอนนี้
ตอนนี้แนะนำมีอะไรบ้าง
ตอนนี้แนะนำนะคะลูกชิ้น แสนอร่อยค่ะก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะลูกชิ้นหมูอย่างดีค่ะแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อน้องบอมค่ะการันตีความอร่อยอย่างยิ่งค่ะไม่ต้องยิ่งสั่งค่ะ น้องเมย์เองค่ะยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะลูกชิ้นปลาค่ะแล้วก็ไส้กรอกชีสค่ะแหนมค่ะแหนมหมูอย่างดีค่ะอ่านี่นะคะข้างหน้าก็จะมี ไส้กรอกวงเดือนค่ะของดีถ้ามาเมืองกาญนะคะถ้าไม่ซื้อแสดงว่ามาไม่ถึงค่ะอร่อยมากนะคะ อันนี้คือ ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะที่อยู่ในเตาร้อนๆนี่ค่ะไส้อั่วค่ะไส้อั่วเครื่องแกงถึงพริกถึงขิงมากเลยค่ะกินแล้วอร่อยหอมมากค่ะ ค่ะเป็นไปค่ะอ่าได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ ถ้ากินลูกชิ้นนะคะรู้สึกร้อนๆเผ็ดๆแล้วก็จะมาขายน้ำเข้ามาร้านนี้เลยค่ะน้ำซ่าทะโล่ค่ะอันนี้ ต้นตำรับเลยค่ะต้นตำรับ เอ่อเป็นน้ำซ่าประยุกต์นะคะที่เกิดจากความชอบของเจ้าของร้านเองค่ะมีทั้งหมดสิบสี่น้ำค่ะน้ำเสนอนะคะ
อ่า
อ่า ไม่ว่าจะเป็นสลัดค่ะน้ำเขียวน้ำส้มองุ่นบลูเบอรี่โคลาชาซีบ๊วยมะนาวสับปะรดค่ะแล้วก็ลิ้นจี่ค่ะ อันนี้แอบยัดนิดนึงนะคะขายสูตรด้วยค่ะขายสูตรด้วย
นี่ค่ะนี่ค่ะทีเด็ดค่ะทีเด็ด เราสอนสูตรน้ำ
บ้าแล้วเขาสอนสูตรด้วยค่ะ ไม่รักกันจริงนี่ไม่บอกนะคะเนี่ย
ไม่รักกันจริง
ไม่รักกันจริงไม่บอกนะคะเนี่ย แล้วสอนสูตรด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
พักถัดไปพักถัดไป
ขนาดต้องรอเลยนะคะคนรอค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะมาทางด้านนี้นะคะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ
ครับเรียกว่ามัน
ร้านน้องใหม่ค่ะร้านน้องใหม่
เอาไงคะ
ลุกไปอยู่นี่นะนี่มาแล้วค่ะอันนี้เจ้าของร้านค่ะแม่ร้านเจ้าของร้านนะคะมาแล้วค่ะ โอ้ ค่ะนี่ค่ะ ขอสัมภาษณ์ชื่อนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเลยค่ะป้าป้าป้า
เจน้ำลินค่ะวัน
นี่เจ๊ตุ้มรินค่ะการทางร้านค่ะเจ๊ตุ้มรินค่ะของอร่อยเตี๋ยวหลอดค่ะสูตรเด็ดของลูกแกงเลยทีเดียวค่ะตอนนี้ถ้าเกิดไม่มาเดี๋ยวมาไม่ถึงเลยค่ะอร่อยมาก แล้วก็อันนี้ค่ะสายไหมค่ะสายไหมสูตรดั้งเดิมสายไหมสายไหมค่ะสูตรสูตรคุณปู่ค่ะสีสันสวยงามมากค่ะ ผักกุ้งค่ะ ค่ะขอบอกนะคะบรรพบุรุษเราทำให้สูตรมานะคะรับรองเลยค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะร้านถุงพลาสติกค่ะตอนนี้เราจะสไตล์ modern ค่ะใส่แก้วค่ะเป็นร้านค่ะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะร้านน้ำแข็งใสค่ะมาแล้วค่ะ อาจารย์ยิ้มหน่อยน้ำแข็งใสค่ะ
ถ่ายลง
ร้านน้ำแข็งเย็นค่ะเฮลซ์บลูบอยของแท้ค่ะ ไปวิ่งวิ่งเลยอะไรอย่างนี้ น้ำแข็งค่ะอร่อยมากค่ะแล้วมาไม่ถึงจะไม่ได้กินนะคะแล้วมาไม่ถึงแขกใช่ร้านนี้
ใช่อ่ะใช่
นะคะพยาใส่ดีมากค่ะสิบบาทเท่านั้นค่ะสิบบาทเท่านั้น
ใช่
ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ในทุกไส้ใส่ได้ตามใจเลยค่ะไส้ไหนไหมคะจัดเต็มค่ะจัดเต็มค่ะจัดให้เลยค่ะเออนะคะยิ้มนิดนึงค่ะชี้ค่ะชี้ค่ะเลยค่ะว่ามาร้านนี้ชอบอุดหนุนไส้กรอกผีกันนะไส้กรอกผีนิดนึงอ่ะ ค่ะ
ใช่
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
ซ้อมอาชีพอนาคตป้า
เจอกันในยูทูบค่ะ
นี่คือที่ตลาดลูกแกนะคะ
ใช่ใช่ว่าคนเยอะมากนะ
ไปเอารถกระเช้ามาให้หนูดีกว่า
น้องหมูแบบไหนถ้าเป็นแบบร้านคุณ
แล้วลุง
ร้านสบาย
ร้านน้ำผลไม้ เข้าไปไม่ถึง โอ้ยนี่ตลาดนัดลูกแกนะคะมีวันอังคารกับวันเสาร์ อ่ะบอกบอกระยะทางในการเข้ามาซอยนี้เลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลเชิญค่ะ
ซุ้มประตูนะครับเข้าเขตจังหวัดกาญเมืองท่าด่าน
เรียกค่ะ จากงานว่า
ซุ้มประตูมาถึงไฟแดงปุ๊บข้ามไฟแดงมาเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสองสามร้อยเมตร
ตลาดได้เลยค่ะลืมได้เลยค่ะ
สี่แยก ถึงเลย มองขวามือมีร้านลูกชิ้นมีเสื้อผ้าขายมีน้ำแข็งใสมีน้ำแข็งปั่นมีครบเครื่องแวะได้เลย
ตอนนี้
โอเค